สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 26 ธันวา 55 นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ก็ตัวแรกก็ K-Bank นะครับ เราคิดว่า กลุ่มแบงก์ยังเป็นกลุ่มที่เราให้น้ำหนักการลงทุนมากกว่าตลาดนะครับ คิดว่ามาจากเรื่องของการลงทุนภาครัฐเอกชนเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจปีหน้านะครับ K-Bank ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นหลักที่เราเลือกนะครับ เราคิดว่าสินเชื่อจะโตต่อเนื่องเทคนิคมองว่าผ่านจุดต่ำสุดรอบนี้ไปแล้ว เครื่องมือระยะสั้นผลัดกัน ฟื้นตัวนะครับ ยังมีแรงซื้อช่วงท้ายตลาดอีกคิดว่าได้เวลา rebound แล้วนะครับ ต้าน 200 รับ 192 ถอย 190 สเตคอนนะครับก็เป็นงบรับเหมาที่แข็งสุดนะครับ งบดีเติบโตสูงหนี้ น้อยนะครับ แต่ตอนนี้เทรดที่ P ที่ Price per book 4 เท่านะครับ คิดว่าคงเล่นเรื่องโมเมนตัมพวกงานปีหน้านะครับ คิดมองเป็นเก็งกำไรทางเทคนิคนะครับ ก็ทางเทคนิคเขาคิดว่าเขาบอกว่ามันเริ่มจะวกกลับหลังจากแตะแนวรับที่ trend line นะครับ แรงซื้อเริ่มหนุนกลับขึ้นมาปิด high ของวันมีสัญญาณซื้อจาก RSI คิดว่าจะขึ้นทดสอบแนวต้านตามกรอบ trend line ได้อีกครั้งนะครับ ต้านอยู่ที่ 27 รับ 25.50 ถอย 24.50 นะครับ AAV ก็ปรับลงไปบ้างนะครับ แต่คิดว่าเป็นเรื่องของ High Season ของท่องเที่ยวน่าจะส่งผลดีต่อผู้โดยสารและการฟื้นตัวเทียบกับปีก่อนที่โดนน้ำท่วม และการย้ายสนามบินดอนเมือง มาอยู่ดอนเมืองช่วยประหยัดต้นทุนนะครับ อีกทั้งมีแผนรับเครื่องบินต่อเนื่องนะครับ เพิ่มจุดบินนะครับ ราคาพื้นฐาน 5 บาท เทคนิคเก็งกำไรต้าน 49 4.96 รับ 4.7 ถอย 4.64 ไทยคมนะครับ ก็เรื่องเก่านะครับ เรื่อง ลูกค้าที่อินเดียแค่ชะลอออกไปนะครับ เลื่อนการเซ็นออกไป ราคานี่เริ่มทรงตัวแล้วนะครับ หลังจากมีข่าวเรื่อง ลูกค้าที่อินเดียช่วงก่อนเนี่ย ราคาตอนนี้เริ่มมาทรงตัวทางเทคนิคกำลังยืนบนแนวรับ 75 วันน่าจะดีดตัวเพราะว่า RSI ฟื้นตัว Modified Stochastic เริ่มเข้าใกล้นะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัวลงบ้างในเพราะว่าเริ่ม oversold นะครับ เทคนิคเนี่ย เก็งกำไรนะครับ ต้าน 24 รับ 22 ถอย 21.70 สำหรับ หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น pair trade นะครับที่เราแนะนำขาย SCB ซื้อ KBank สัดส่วนตอนนี้ระหว่าง KBank กับ SCB ยังดีดตัวต่อเนื่องก็ยังแนะนำถือสถานะต่อรอทำกำไรนะครับ นุสาสิรินะครับก็ เป็นหุ้นใหม่ที่ ลองเข้าไปดูนะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วมาจากไทยเกียงนะครับกรุ๊ปไทยเกียงนี่ก็คือทำสิ่งทอแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆปีก่อนก็ขาดทุนเยอะนะครับอยู่กลุ่มรีแฮบโคนะครับ หลังจากนั้นในเรื่องปรับโครงสร้างไปมาเนี่ยเขาก็พยายามจะเปลี่ยนธุรกิจเพราะธุรกิจสิ่งทอเนี่ยมันทำแล้วไม่ได้กำไรเยอะนะครับมีการแข่งขันมากก็เริ่มทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าซื้อขายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ช่วงกลางปี 52 เนี่ยก็ได้กลุ่มนุสาสิรินะครับกลุ่มนี้เนี่ยเอาที่มาขายนะครับเพราะบริษัท ต้องการได้โปรเจกต์ใหม่ๆมาทำ property นะครับกลุ่มนี้ก็เลยเข้ามานะครับเอาที่มาขาย5โครงการแต่ขอจ่ายเป็นหุ้นนะครับรับเป็นหุ้นแทนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเดินหน้ามีการเพิ่มทุนออกมาบ้างนะครับแล้วก็มีการซื้อโปรเจกต์ใหม่ก็ซื้อจากกลุ่มเดิมนะครับกลุ่มนุสาสิรินะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มนุสาสิริเนี่ยก็มาถือหุ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ เรื่องทุนของบริษัทนี้เนี่ยน้อยนะครับแต่อยากทำโปรเจกต์เยอะๆนะครับ growth เยอะๆแต่ ลงทุนเยอะมากนะครับก็ต้องระวังเรื่องเพิ่มทุนละครับเรื่องก่อหนี้นะครับโปรเจกต์ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งบ้านทั้งคอนโดบ้านมี7โครงการส่วนใหญ่อยู่ที่พระราม2แล้วก็พระราม5พระราม2นี่มีประมาณสัก 80% พระราม5 13% แม้พระราม2นี่ไม่โดนน้ำท่วมนะครับ แต่ยอดจองเนี่ยช่วง9เดือนนี้ได้มา400ล้านถ้าเทียบกับพอร์ตบ้าน 5,000 นี่ขายไปยังไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายยอดจองบ้านก็ไม่ได้เด่นอะไรนะครับ ในขณะที่ โครงการ คอนโดนะครับเรามองยอดจองบ้านเนี่ยเรามองเฉยๆนะครับปีนี้เนี่ย9เดือนได้400อ่ะเรามองแบบดีๆใจดีๆเราให้อีก200ปีนี้ได้600ปีหน้าเราก็มองแค่ทรงๆนะครับ ก็ไม่ได้เป็นยอดจองที่มันโดดเด่นอะไรแล้วการทำบ้านเนี่ยเพราะว่าเขาเงินทุนน้อยครับเขาจะทำบ้านพรีบิวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาทำบ้านสั่งสร้างซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนโครงการแนวสูงเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือซื้อต่อมาจากกลุ่มนุสาสิริแกรนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้อานิสงส์อยู่บ้างนะครับในช่วงของคอนโดภาวะตลาดคอนโดปีนี้ค่อนข้างดีก็มียอดขายที่ดี นะครับแต่ล่าสุดก็มียอดขายจาก โครงการ Park Expo นะครับแล้วก็อัปเกรดเอกมัยให้ดูตารางในบทวิเคราะห์นะครับ ส่วน Fresh ที่บางโพเนี่ยยังไม่เปิดทางการ 1,400 ล้านเนี่ยตอนนี้ขายไปประมาณใกล้ๆ 10% นะครับก็ได้ประมาณ100ล้านเท่านั้นแต่ล่าสุดนี่เปิดโปรเจกต์ใหม่ที่เขาใหญ่นะครับพื้นที่กว่า1,000 ไร่ ก็ขายไปได้500 500 600 ล้านนะครับ ส่วนอีกโครงการที่เขาวาดฝันไว้นะครับที่พัทยานะครับเขาก็จะทำ hotel ทำโรงแรมทำคอนโดทำพลาซ่านะครับอันนี้เนี่ยเขาคิดว่าจะโอนปี 58 นะครับมูลค่าการลงทุนเนี่ยถ้ารวมพวกพลาซ่าก็หมื่นล้านแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วกลยุทธ์พัฒนาโครงการก็พยายามขยายมากที่สุดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่มี growth prospect เพื่อรายได้ในอนาคต backlog ตอนนี้มีรอไปโอนปีหน้า 3,000 ล้านนะครับ โทษครับมี backlog ตอนนี้ 3,000 นะครับไปโอนปีหน้า 1,800 ปีถัดไปปี 57 อีก 1,300 นะครับเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ย ค่อนข้างจะดีในปีหน้า ปีนี้เนี่ยกำไรเพิ่ม 32% จริงๆแล้วยอดรับรู้รายได้ปีนี้เนี่ยลดลงด้วยนะครับที่ได้ดีก็คือมีการรับรู้การขายที่ดินเปล่า142 ล้านมีการรับรู้กำไรจากการขายห้องชุดซึ่งเป็นอาคารเช่านะครับของบริษัทเนี่ยเลยได้กำไรทำให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น74ล้านจากปี54ได้แค่56ล้านปีหน้ารายได้จะโตไปเป็น 2,000 ล้านนะครับเพราะว่ามี backlog ไปรอ 1,800 นะครับ คิดว่าในส่วนที่เหลือที่จะเป็น 2,300 นี่คงจะมาจากการขายบ้านจากที่เราประมาณการไว้ประมาณ สักประมาณ600ล้านนะครับ ในขณะที่ margin คงสู้ปีนี้ไม่ได้นะครับปีหน้า margin อาจจะตกลงเพราะไม่มีการขายที่ดินเปล่านะครับ ในเราก็เลยมองว่ากำไรปีหน้าเติบโตสูงอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูรายไตรมาสเนี่ยถ้าเราจะเล่น growth ตัวนี้เราต้องรอ Q3 นะครับ ปีหน้า Q3 ถึงจะเห็นการโอนเป็นกอบเป็นกำจากโปรเจกต์คอนโดเพราะว่ารายได้ปีหน้า ตัวนำหลักๆคือคอนโดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไตรมาส 1 2 ยังซบเซานะครับ ส่วนปี 57 นี่เติบโตเยอะนะครับเพราะว่ามียอดคอนโดเนี่ยไปรอโอนค่อนข้างมากนะครับทั้งนี้เนี่ยขึ้นกับการก่อสร้างการส่งมอบ ต้องเป็นไปตามคาดหมายนะครับแต่ที่สำคัญคือโปรเจกต์ที่จะส่งมอบปี 56-57 เนี่ยเพิ่งเริ่มก่อสร้างซะเป็นส่วนใหญ่ปลายปี 55 ปัญหาแรงงานปัจจุบันนะครับที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็บริษัทนี่อยู่ในช่วง สร้างพอร์ตนะครับการโอนมากๆเนี่ยเกินพันล้านนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับเราก็เลยมองว่าความเสี่ยงในการก่อสร้างและส่งมอบยังมีอยู่นะครับทีนี้กลับมาดูนะครับ ที่บอกว่า backlog จะไปรอโอนปีหน้าเยอะเนี่ยยังไม่ได้สร้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงปีนี้เนี่ยช่วงไตรมาส 4 1 2 3 ปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาต้องจ่ายตังค่าก่อสร้างแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ที่พัทยานะครับที่เขาใหญ่เนี่ยต้องจ่ายค่าที่ดินในไตรมาส 4 นี้ด้วย900 ล้านเพราะฉะนั้นใช้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็ยังต้องซื้อที่ดินปีหน้าโดยหลักนะครับโดยบริษัทที่ดินนี่เขาก็ต้องซื้อที่ดินเพื่อรายได้ในอนาคตต่อไปทีนี้ถ้าเรามองเนี่ย ปีหน้าก็ต้องซื้อที่ดินสำหรับโปรเจกต์ใหม่ 57 ก็ต้องซื้อที่ดินโปรเจกต์ใหม่ อันนี้ยังไม่รวมการก่อสร้างที่โครงการที่พัทยานะครับ แม้กระทั่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งการโอนเนี่ยกว่าจะได้โอนรับรู้รายได้โปรเจกต์แรกก็คือ Q3 เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วภาระหนี้สินเนี่ยเขาต้องกู้แหลกครับ ต้องกู้อุตลุดนะ แล้วที่ผ่านมานี่เขาเรียกเพิ่มทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้เนี่ยเขาเรียกเพิ่มทุนเนี่ย เข้าใจว่า Q3 นี่ประมาณ100 ล้านบาทนะครับ Q4 นี่เรียกเพิ่มทุนหลายครั้งเลยครับ เป็นการขาย PP นะครับที่ราคา 1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับเขายังมี หุ้นที่เหลือรอเพิ่มทุนสำหรับ ผู้ถือหุ้นเดิมอีก 200 ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะเรียกเพิ่มทุนได้อย่างสม่ำเสมอ และเราไม่แปลกใจว่าในครึ่งปีแรกปีหน้า จะมีการเรียกเพิ่มทุนอีกเป็นหลายรอบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วยอดจองก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ backlog ต้องรอกำไรก็ต้องรอใน Q3 ปีหน้านะครับ แล้วยังซุ่มเสี่ยงต่อการเรียกเพิ่มทุนนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเรามองราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันเทรดขึ้นมาที่ PE ปีหน้าประมาณ 7.88 เท่านะครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยของ PE ของผู้ประกอบการชั้นนำ 9 เท่าเนี่ย เราคิดว่าระดับ PE เนี่ย ตอนนี้มันต่ำกว่าประมาณเท่ากว่า ก็ไม่เห็นจะถูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูแล้วก็มีความเสี่ยงต่างๆนะครับ ไหนจะโมเมนตัมงบรายไตรมาสยังต้องรออีกนะครับ แนะนำทยอยขายราคาพื้นฐาน 1 บาท
ก็เป็นในเรื่องของเพิ่มทุน TTA นะฮะเมื่อวานก็เขียนลงบนจอเทรดไปให้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาดูสรุปนะครับ ก็คือในเรื่องของการประกาศเพิ่มทุนรอบใหม่นะครับ ก็หลังจากก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันก็คือว่าไม่ผ่านการอนุมัติในการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 55 นะครับ ก็เลยมีการ จัดทำในเรื่องของแผนการเพิ่มทุนครั้งใหม่ในรอบนี้ขึ้นมานะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยจะมีการทำการเพิ่มทุนเนี่ยน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับ โดยทำการเพิ่มทุนอยู่ที่ 225 ล้านหุ้นนะครับ โดยการจัดสรรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ 283 ล้านหุ้นนะครับ ก็จัดสรรในรูปของหุ้นสามัญเลยนะครับ ก็คือจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมในสัดส่วน 5 หุ้นเดิมต่อ 2 หุ้นใหม่นะครับ ที่ราคาหุ้นละ 14 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับครั้งก่อนนะครับที่เพิ่มทุน 1 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่ที่หุ้นละ 14 บาทเนี่ย ก็ถือว่าผลกระทบเนี่ยจาก dilution effect ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ ratio ดีขึ้นนะครับนักลงทุนเนี่ยก็จ่ายเงินในการเพิ่มทุนเนี่ยน้อยลงนะครับ2ก็คือจำนวนอีก 142 ล้านหุ้นนะครับ อันนี้สำรองในการใช้สิทธิ์ของ TTA w 3นะครับที่จะมีการจัดสรรให้กับผู้จองซื้อหุ้นใหม่นะครับ ในสัดส่วนก็คือ 2 หุ้นใหม่ที่จองซื้อจะได้ TTA w 3 1 หน่วยฟรีนะครับ โดยอัตราการใช้สิทธิ์ของ TTA w 3เนี่ยอยู่ที่ 17 บาทนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยผู้ถือหุ้นเนี่ยสามารถจองซื้อเกินสิทธิ์ได้นะครับ เทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ให้จองซื้อเกินสิทธิ์นะครับแต่การเกินสิทธิ์เนี่ยจะได้ไม่เกิน 50% ของสิทธิ์ตามจำนวนหุ้นเดิมที่ถืออยู่นะครับและหากเหลือจากการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็จะดำเนินการจัดสรรให้กับบุคคลในวงจำกัดนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังได้มีการประกาศในเรื่องของการงดจ่ายเงินปันผลของปี 55 ด้วยนะครับ เนื่องจากในการประชุมครั้งก่อนเนี่ยเขามีการอนุมัติในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับจะจ่ายเงินปันผลในสัดส่วน 25 หุ้นเดิมได้ 1 หุ้นปันผลนะฮะแต่เนื่องจากมติการเพิ่มทุนเนี่ยถูกยกเลิกไปนะครับในเรื่องของการปันผลเลยก็ถูกยกเลิกตามไปด้วยแล้วก็ประกาศออกมาเป็นการงดไปเลยนะครับซึ่งการขึ้น XR นะครับจะอยู่ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 56 นะครับแล้วก็จะชำระเงินจองซื้อในวันที่ 21 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับโดยการขึ้น XM เนี่ยจะอยู่วันที่ 3 มกราคมนะครับแล้วก็ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติการเพิ่มทุนในรอบนี้เนี่ยอยู่วันที่ 30 มกราคม 56 นะครับการเพิ่มทุนใหม่เนี่ยทำให้เกิด dilution effect น้อยลงอย่างที่แจ้งเอาไว้นะฮะแล้วก็ยังได้ TTA ว3เนี่ยจูงใจในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องไปดูในวันประชุมผู้ถือหุ้นวันที่ 30 มกราคมอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นะฮะเนื่องจากก็ยังมีความเสี่ยงเนื่องจากครั้งแรกเนี่ยต้องตกไปนะครับหากได้รับการอนุมัตินะครับจากผู้ถือหุ้นนะครับ TTA ก็จะได้รับเงินจากการเพิ่มทุนเนี่ยเข้ามา 3,965 ล้านบาทนะครับอันนี้เรายังไม่ได้รวมในเรื่องของการใช้สิทธิ์ TTA ว3ด้วยเข้ามานะครับเงินที่ได้เนี่ยก็ยังคงจะเป็นในเรื่องของการใช้เพื่อซื้อเรือเพิ่มนะครับให้ทันกับการที่ผู้บริหารมองอุตสาหกรรมเดินเรือเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวในปี 57 นะครับเราประเมินนะครับราคาพื้นฐานแบบ conservative นะครับโดยให้รวมการใช้สิทธิ์ของ TTA ว3เข้าไปทั้งหมดนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 18.60 บาท นะครับอันนี้อิงบน Price per book ที่ 0.75 เท่านะครับแต่หากมองว่าการใช้สิทธิ์ TTA ว3ไม่เกิดขึ้นเนี่ยราคาพื้นฐานจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ 19.40 บาทนะครับสำหรับ TTA ก็แนะนำทยอยซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นในเรื่องของอัปเดตนะครับในกลุ่มแบงค์นะครับ ในเรื่องของ สินเชื่อนะครับเดือนพฤศจิกายนยังขยับตัวได้ 1.6% month on month นะครับโดย ในกลุ่มธนาคารนะครับ สินเชื่อเดือน 11 นะครับอย่างที่บอกขยายตัวต่ออีก 1.6% month on month เมื่อเทียบกับในเดือนตุลานะครับที่ขยายตัว 1.4% นะครับอันนี้ก็สนับสนุนโดยความต้องการสินเชื่อช่วงปลายปีแล้วก็โครงการรถยนต์คันแรกของภาครัฐนะครับทั้งนี้เนี่ยทุกธนาคารมีสินเชื่อเติบโตได้นะครับโดยธนาคารที่มีอัตราการเติบโตสูงสุด month on month นะครับก็คือตัว LH Bank นะครับ CIMB T นะครับตัว B นะครับในขณะที่ธนาคารที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดนะครับ year to date ก็คือมาตั้งแต่ต้นปีนะครับได้แก่กลุ่มธนาคารขนาดเล็กก็คือ LH Bank นะครับที่เติบโตมาตั้งแต่ต้นปีประมาณ 48% Tisco นะครับที่ 30% KK 23% นะฮะ SCB 21 แล้วก็ตัว TCAP ที่ 16% ในส่วนของเงินฝากรวมนะฮะสิ้นพฤศจิกายน 55 มีจำนวนอยู่ทั้งหมด 8.86 ล้านล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 0.7% month on month นะครับก็ชะลอตัวลงจากเดือนตุลานะครับซึ่งมีการเร่งระดมเงินฝากเพื่อชดเชยตั๋ว BE นะครับที่ทยอยครบกำหนดนะครับสำหรับใน 11 เดือนแรกนะครับของปีเนี่ยเงินฝากปรับตัวเพิ่มขึ้น 28% year to date นะครับก็นำโดยธนาคารขนาดเล็กเป็นหลักนะครับก็ได้แก่ตัว Tisco LH Bank แล้วก็ KK นะครับในขณะที่เงินกู้ยืมปรับลง 51.9% year to date นะครับโดยอัตรา loan ต่อ deposit บวก borrowing นะครับณสิ้นพฤศจิกายน 55เนี่ยอยู่ที่ 84.5% นะครับ เมื่อเทียบกับ 83.7% month on month นะฮะแล้วก็ปีที่แล้วที่ 84.6% นะครับสินเชื่อขยายตัวได้สูงนะครับ ถึง 3.1% นะครับ Q to date นะครับ ส่งผลให้อัตราเติบโตในรอบ 11 เดือนแรกของปีนะฮะขยายตัวอยู่ที่เกือบ 13% นะครับโดยมุมมองของทางฝ่ายเนี่ยสำหรับทั้งปี 55 นะครับ มองว่าน่าจะเติบโตได้ 13-14% นะฮะยังเป็นไปได้สูงนะสนับสนุนโดยการบริโภคในช่วงของเทศกาลปลายปีนะครับสำหรับแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 นะครับก็คาดว่าจะอ่อนตัวลงนะครับบ้าง Q on Q เนื่องจากในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยหลายธนาคารจะมีค่าใช้จ่ายในด้านการตลาดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายช่วงปลายปีนอกจากนี้เนี่ยบางธนาคารอย่างเช่นตัว KTB เนี่ยคาดว่าจะมีการตั้งสำรองพิเศษนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเทียบ year on year ก็คาดจะเห็นกำไรทั้งกลุ่มเนี่ยยังเติบโตได้ดีนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากในปีก่อนเจอผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมนะฮะทั้งนี้ทางฝ่ายประเมินผลกำไรทั้งปี 55 นะครับของกลุ่มธนาคารไว้ที่ 1.69 แสนล้านบาทเพิ่มขึ้น 31% นะครับ year on year ทางฝ่ายมีมุมมองการลงทุนในกลุ่มธนาคารนะครับยังคงลงทุนมากกว่าปกตินะครับสำหรับกลุ่มธนาคารโดยคงคาดหวังเห็นสินเชื่อขยายตัวต่อนะครับอิงประเด็นการลงทุนแล้วก็การบริโภคภายในประเทศนะครับโดย top pick ของเรามองที่ตัว KBank นะครับราคาพื้นฐาน 225 บาทแล้วก็ตัว TCAP นะครับราคาพื้นฐาน 46.70 บาทปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ